ฟังไป
อันนี้เป็น ปั๊มน้ำ submerse นะครับ ยี่ห้อ Handuro 1,500 วัตต์ นะครับ ท่อออก2 นิ้ว
พอ
นะครับ อันนี้แผงกับ6แผงนะครับ เป็นแผง poly 340 วัตต์6แผงนะครับ6แผง
มันจะมีคนอยาก
ก็แดดก็ประมาณ2 โมงกว่าครับ
ไปกัน
เพิ่งเช้าเช้าอยู่เลย อันนี้เต็มท่อนะครับ ไหลดีครับเต็มท่อนะ ไหลเต็มท่อนะครับ แดดก็ประมาณ2 โมง น้อยๆนะครับ ไหลเต็มท่อดีนะครับ แผงก็6แผงนะครับ เป็นแผง poly 340 วัตต์6แผงนะครับ อันนี้ท่อออก2 นิ้ว หย่อนที่ประมาณ6ท่อนนะครับ Handuro 1,500 วัตต์นะครับ
ออกมานอนเล่นผู้เดียว
ใครสนใจก็
นอนอยู่ใต้นี่ล่ะ
ติดต่อนะครับ ช่างเขียวครับ
อยากอาบน้ำอยากให้
หรือว่าสั่นก็ไปที่ร้านก็ได้ร้านไลท์ติ้งพลัส ชัยภูมิบ้านค่ายนะครับ
โอ้ย